คนกำลัง มาฮอดแอว วาดเป็นแนวลำเพลิน สิเสิร์ชสายมา สิเสิร์ชสาย มาลำ
สำหรับขบวนที่ห้านะครับปราสาทผึ้งโบราณและปราสาทผึ้งประยุกต์ จากวัดบ้านพะเนา ซึ่ง ปราสาทผึ้งโบราณ ของวัดบ้านพะเนาก็จะมีความ แตกต่างจากปราสาทผึ้งหลังอื่นๆแล้วก็ ในส่วนของปราสาทผึ้งโบราณอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าเป็นต้นแบบของ ปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับปราสาทผึ้งโบราณของวัดบ้านพะเนาในขบวนที่ห้า ก็จะตามมาด้วยปราสาทผึ้งประยุกต์ วัดบ้านพะเนาเองก็เคย ได้ครองถ้วยพระราชทานเช่นกันนะครับก็ส่งปราสาทผึ้งเข้าร่วมทุกปีเหมือนกันนะครับบอยครับ
สวยงามอลังการอีกหนึ่งนะคะ
ก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับดูสายไฟด้วยนะครับข้างบน ผ่านได้ไหมครับ มาลุ้นกัน ผ่านนะครับ
เสิร์นมาเสิร์นมาละเพลินเสิร์นมาเสิร์นมาละเพลินคนเงินและแก้มน้องคนงามไม่เห็นเป็นต้องมาถามไม่เห็นเป็นต้องมาถามว่าน้องคนงามใครอยากหูเชิญมาเด้อพี่ใครอยากหูเชิญมาเด้อพี่แอวดีๆคือน้องคือน้องของขอบคุณยาถามพี่น้องพี่น้องละแม่นคนอีสานสารมาในงานละหมดพื้นคักแท้ เดี๋ยวมองจ้องสาวลำเพลินใส่กระโปรงเขินเขินเบิ่งแล้วอาสะใจ เสียงดนตรีว่าก็หลายเพลงมวนกันคืนเพลงเพลงลำเพลินนั้น คนสาวอีสานรวมกัน มาร้องรำพันให้ มาร้องรำพันให้ฟัง ไผบ่พอมาชมมาเบิ่งไผบ่พอมาชมมาเบิ่งเบิ่งหัวใจแท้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 ปานคนแม่งามถามเอาน้องสวยกองเดินเดินนะที่มาลำเงินมวนกันทุกคนละมวนกันดอก
สกลนครมีของดีเยอะนะครับมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อันซีนก็หลายพื้นที่เพราะฉะนั้นข้อมูลเราสามารถหาได้ ในสื่อ เรียกว่าเป็น Google นะครับของสกลนครท่านชอบแบบธรรมชาติก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติท่านชอบแบบผจญภัยเราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านผจญภัยแบบ
ค่ะ
adventure
ค่ะ
หรือท่านชอบธรรมะมีวัดวาอารามให้ท่านได้ไปแสวงบุญไปทำบุญนะครับเรามาชมชุดการแสดง สาวลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนครกับปราสาทผึ้งขบวนที่หกครับ แผ่นดินอีสานเขาบอกว่ามีแต่ความสนุกสนานไม่มีความทุกข์โศกเศร้าใจแต่ประการใดนี่คือคนอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ งานตรุษจีน ก็มีส่วนร่วม ตรุษเวียดนามคนอีสานก็มีส่วนร่วมอีสานลำเพลินขอขอเสียงพี่น้องคนอีสานนะ ขอบคุณภูดินแดงวิทยาขอบคุณท่านผอโสภาทวีพันธ์ผู้ในการโรงเรียนภูดินแดงวิทยาครับและขอบคุณนักแสดงทุกชีวิตที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาตั้งแต่เที่ยงครับมาตั้งแต่เที่ยงมารอเพื่อที่จะร่วมบุญออกพรรษากับเทศบาลนครสกลนครขอบคุณนะครับ
นอกจากจะรำสวยแล้ เสียงกรี๊ดต้องดังด้วยนะคะขบวนนี้
คนอีสานสนุกสนานอย่างเดียวเขาว่า
So this is the sixth um, procession and the performance is called สาวลำเพลินเชิญเที่ยวสกลนคร As you can see, the dancers or the performers are having so much fun performing and showing you. And